บอก กับทุกคน ดูสิรองเท้าแล้วก็เสื้อกันหนาว
โอ้โหรองเท้ากับเสื้อกันหนาว
ดู
จะไปไหนวันนี้วันอาทิตย์จะไปไหน
เราจะไปไหน
เว้าอีสานเบิ้ง
ว้าวอีสานดีลี
เว้าอีสานอีหลี <laughs> เว้าอีสานเบิ้งเนี่ย
ครับ
สิไปไส
สิ
สิไปไส
สิ Det betyder ja på spansk.
สิ
Si.
คืออะไรอ่ะ
Ja. ครับ
สิไปไส Det betyder at mamma har spurgt til dig om at hvor skal du
แล้วก็ผมพูดครับ
ครับทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อพูดไม่
จะไปกรามบี
สิไป สิไป
กรามบีทุกคนห้างชื่อกรามบี
ห้าง ห้างชื่อเกรนบี
ครับ
เว้าอีสานก่อน
อีลี
อีหลี <laughs> โอ้ยเอาอันนี้ กุญแจแม่
คุณชื่อ ligger här i.
อยู่ในนี้เออ เอาล็อกประตูให้แม่ด้วย
ตรงนี้
เห็นบ่
ครับ
ล็อกซิประตูอ่ะ
แม่ปิดไฟยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
คิดว่านะ
ปิดเตาอบยัง
ไม่ได้เปิดจะปิดได้ยังไง
ปิดน้ำยัง
เว้าอีสานเบิง
อีลี
อีหลี อีหลี
อีลีฮะ
อีหลี
มาสิ
โอ้โห โอ้สวยเนาะ ดูทุกคนสวยสวยมากเลย สวยเนาะอเล็กเว้าอีสานเบิง ทำไม
หืม
ไม่แม่นะ ลูกอีสานเว้าอีสานเบิง
อือฮึอีลีเดอ
อีหลีเดอแค่นั้นเหรอ เออ
แล้วก็แซบอีลี
แซ่บอีหลี
แซบอีลีอีลีเดอ
เออ
ว้าวได้
เว้าได้
ว้าวอีลีเดอ
เว้าอีหลีเด้อ บ่ขี่ตัวเด้อ พูดสิ
มา
บ่ขี่ตัวเด้อ
บอขีตัวเด้อ
เออก็คือไม่โกหกนะ
อือฮึ
เออ เว้าได้อีหลีบ่
อือฮึไม่ก็ฮอกอีลีเดอ
ไม่โกหกอีหลีเด้อ
ครับ ถ้าอยากถ้าพูดอีสานต้องพูดไทยแต่ว่าต้องบอกอีลีเดอด้วย
อเล็ก จะไปทำไมห้างเอ้าถามก่อน
จ่ายอาหารเที่ยง
จ่ายอาหารเที่ยง
อือฮึ
ให้ใคร
หายแม่
จ่ายอาหารเที่ยงให้แม่
อือฮึ แม่ไม่เดินตรงนี้
ทำไมต้องจ่ายอาหารเที่ยงให้แม่
อร่อย
เลี้ยง เขาบอกว่าเลี้ยงข้าวแม่
เลี้ยงข้าวแม่
เหรอ โอ้โหจริงๆเหรอ
อือฮึ
คือสิแซ่บเนาะอเล็กเลี้ยงเขามื้อนี้คือสิแซ่บเนาะ
Vad heter vit mamma?
ขาว
ฮะ
Vit?
ในวิน
Vin.
เขาdricker vin.
ไวน์
Nej.
ไวน์
ผมซื้อไวน์ให้แม่ แม่ดื่ม Vi går sånn restaurant, biff og vin.
จะซื้อไวน์ให้แม่ดื่ม
อือฮึ
คือมื้อนี้อเล็กเพิ่นบอกจะเลี้ยงข้าวแม่น่ะนะ โอ้จะซื้อไวน์ให้แม่ดื่มด้วยเหรอ คิดว่าแม่จะดื่มไหม
ครับ
<laughs> คือน่ะ
ไปรีสอร์ทแพงมาก
ไปร้านอาหารแพงมาก ให้แม่เหรอ <laughs> เออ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 จะดูจะดู จริงๆเลย
อือฮึ ซื้อของขวัญได้แล้วครับ
โอ้โห
อือฮึ ตอนนี้ไปกินกับข้าว
ซื้อของขวัญให้ผู้สาว
อือฮึ
<laughs>
ไปหน่อย วันนี้ผมจ่ายแม่
อันนี้ผมเลี้ยงข้าวแม่
เลี้ยงข้าวแม่อาหารเที่ยง
เออเลี้ยงกาแฟ โอ้โหมีเลี้ยงกาแฟแม่
อือฮึ กับเค้กด้วย
กับเค้กด้วย อันนี้อเล็กดื่มใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โห
เอามาได้ครับ
ฮะ
กาแฟ
กาแฟ แฟกับเทียน
อันนี้จะปิ๊บปิ๊บ
ใช่ อันนี้คือร้านกาแฟนะจ๊ะ
วันนี้ไม่มีคนเยอะ
วันนี้ไม่มีคนเยอะ
กินได้
ใช่ อันนี้มีคนน่ารักเลี้ยงกาแฟ
ถ้าทำใช่
เลี้ยงกาแฟแม่
ทำแบบ
ฮะ
เอาไม่ใช่ อ่า วันนี้ผมซื้อของขวัญให้เพื่อนผู้หญิง
เฮ้ย เออไปเอา บริการแม่ จ่ายตังค์ให้แม่พร้อม น่ารักไหมเนี่ย ดูคนน่ารัก เออ Kaffen där borta kutten.
นี่ ว้าว
เออ
มา
Där borta kutten. Där där där.
Här.
Där.
Men vad du vill ha?
แชะ กาแฟกาแฟ
อีแม่ ของผม
เลย
โอ้ยเปิดแล้วกัน
มีไอ้นี่ด้วยกับกระดาษทิชชู่อะลูกไปเอาก่อน
โอ้ย น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลขาว
อันไหนก็ได้ครับ น้ำตาลทรายแดงอ่ะเอา
นี่น้ำตาลทรายแดง
อืม อืม
อืม วันนี้ผมซื้อ ของขวัญให้เพื่อนผู้หญิง
ซื้อของขวัญให้เพื่อนผู้หญิงเป็นแฟนอเล็กหรือเปล่า
อือฮึ ไม่รู้
แฟนอเล็กนี่นะวันเกิด
อืม
เออ
ซื้อ
ซื้ออะไรอะ
เสื้อ
ซื้อเสื้อเอา
นี่ นี่
ซื้อเสื้อ
อืม
แฟนอเล็กชอบสีเขียวเหรอ
อือฮึ คิดว่า
<laughs> เหรอ
นี่
สวยไหม
มีอันนี้ด้วย
อืมต้องมีหมวกด้วยเหรอเขาชอบแบบมีหมวกเหรอ
ครับ ไม่ใช่บ้าดอก
เหรอโอ้
อือฮึ
โอ้โหดีใจซื้อของขวัญให้แฟน
อือฮึครับ
<laughs> ดีมาก
อือฮึ
ดีมากมากมีของขวัญให้กันเนาะ อืม
อือฮึ
นี่อเล็กเลี้ยงข้าววันนี้อเล็กเลี้ยงข้าวแม่
อือฮึ
เลี้ยงอาหารกลางวันแม่ก็เลยเอากาแฟที่แม่ชอบใช่ไหมแล้วก็
อือฮึ
มุฟฟินนี่ เป็นบลูเบอรี่ ดีใจมาก
อือฮึ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำตาล
อือฮึ
อืม วันนี้อเล็กเป็นคนจ่าย
ครับ
แมทธิวกับพ่อไปฟุตบอลเนาะเล็กเนาะ
อือฮึ
ก็เลย มาดูของขวัญให้เพื่อนอเล็กก็เลยแวะมากินกาแฟเนาะ
อือฮึ ก็ผมกินอันนี้
เออมุฟฟิน
ช็อกโกแลตกับน้ำส้ม
ช็อกแก เออ อันนี้เป็นเม็ดกาแฟ
อือฮึกับเทียน
กับเทียน
แต่ว่า electric
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ electric ขอจิบกาแฟก่อน แซ่บเนาะ
อือฮึ เพราะผมเลี้ยง มันแซ่บจริงอีหลี
แซ่บว่าเพราะว่าอเล็กเลี้ยงเหรอ น่ารักเนาะ
อือฮึ
รู้จักเลี้ยงข้าวแม่เนาะ
อือฮึ อือ
<laughs>
อืม แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเด้อ เนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่ชิมอันนี้ก่อน เขาอุ่นให้ด้วยนะ
อือฮึ
Det varme for deg og sånn.
Ja ครับ
Skål! Skål!
อร่อยอ่ะ
อืม
ไม่หวานมากชอบมากเลยไม่หวาน
อือฮึ อยากลองกิน
ชิมได้ค่ะ
อีเคียอันนี้
ที่อีเกียเหรอ เป็น อันดีแซ่บ แซ่บจริงๆ
อืม
อร่อยไหม
วางคำ
นะ ดื่มอะไร
น้ำส้ม
น้ำส้มอ่ะน้ำส้ม วันอาทิตย์นะจ๊ะมาแต่เช้าคนก็เลยไม่เยอะมาก ถ้าเรามาช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงอย่างเงี้ยคนจะเยอะ นะทุกคน เรามาช่วง10 โมงเช้ามันก็เลยไม่เยอะ ลูกชายอีแม่เลี้ยง <laughs> กาแฟ <laughs> ดีใจ <laughs> น้ำเหรอ
แซ่บดี ร้านนี้แซ่บดีด้วย แล้วก็ร้อนนิดหน่อย
<laughs> อุ้ยหนาวพี่น้อง
อือฮึ ได้ครับ
ตอนเรามามันไม่มีลมเนาะ ตอนเราเดินกลับบ้านนี่ลมแรงเลย เลยหนาวเลยทุกคน
ดีมากก็หมาวันนี้
<laughs> เดียเลยหอบกล้วย <laughs> อะไรหอบกล้วยทุกคน เพราะว่าเมื่อวันเสาร์น่ะ หากล้วยแบบสวยๆไม่มีไงทุกคน เลยวันนี้ ได้กล้วย กล้วยต้องมีกินทุกวัน <laughs> ไปตรงนี้ดีกว่า หนาว
อือฮึ
หนาวมากลมก็แรง
อือฮึ
<laughs> โอ้ยลมแรง เดินก็ ไม้เซลฟี่สั่นเลย ดูอเล็กจะไปไหน ตามอเล็กไป <laughs>
ต้องได้เยอะ
โอ๊ยเห็นแม่ตรงนี้ เห็นเงาไม่สวยเลย
เจ้าอีกบอ
ต้องไม่เห็นเงาเวลาถ่าย แล้วจะทำยังไงอะ โอ้ <laughs> มองไม่เห็นเลย
ได้นิดหน่อยเอง
เอาไปตรงนู้นนี่ตรงนู้น
อืม
แม่ต้องถ่ายไกลๆถึงจะเห็น นู้นนู้นครับนู้นครับนู้น เออ พูดสวยนะ เล็กเล่นใบไม้ละเล็ก
Ska jag stå här?
ครับ
Wow.
<laughs> ชอบอ่ะ <laughs> เหรอไป
Jag helt bra.
อ่ะถือกล้วย โอเคจ้ะทุกคนก็ วันนี้เป็นวันของAlex เนาะจ้ะ Det är dagen för dig idag ซื้อของขวัญให้ kjæresten din också ซื้อของขวัญให้แฟน แล้วก็พาแม่ไปเลี้ยงข้าว ขอบคุณมากนะครับอเล็กครั
อือฮึ
บ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันจ้าทุกคน
อือฮึ
โอ้โห ได้กล้วยนะ เอาให้ลิงกินกล้วยอะ <laughs> ไปเดินลูกไป เอาเดินถอยหลังอ่ะ
อือฮึ
ถือน่ะ
ขอของขวัญให้เพื่อน
เพื่อนผู้สาวเหรอเพื่อนผู้สาวครับ
ครับ ไม่ใช่ผู้สาวไม่jag tänker på gäng.
ผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงก็เพื่อนผู้สาวนั่นแหละ
Mhm. Nej.
ผู้สาวของอเล็กอะสวยไหมผู้สาวของอเล็กอะ
Man ska bara ta all eller?
เดี๋ยวนะอเล็กโอเคไหน พักเองยังแพ็กเองยังเองให้ผู้สาว
Det verkar med en lapp i han.
Vad sa du?
Det verkar med en lapp här inne.
Vad lapp i?
Lapp, det där var lapp.
Lapp var ute.
Jag vill inte med en lapp här inne.
Det går bra.
Är det? Jag vet inte.
Det är ute. Det är inte inne. ตั้งใจแพ็คให้ผู้สาว ผู้สาวเล็กงามบ่
Nej, va?
งามบ่เลย ไม่ขัดเมผู้สาวคนที่สองนะอะไร ผู้สาวคนแรกอยู่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมเล็ก
อืม
เออ
อือฮึ
ผู้สาวเล็กคนแรกอยู่ประเทศนอร์เวย์เสร็จแล้วพอเล็กย้ายมาสวีเดน
ที่ไหนนะตรงนี้ทำไมต้องมาคลิกกันตัด
พอย้ายมาสวีเดนอเล็ก ก็บอกเลิกกันเนาะเพราะว่าด้วยระยะห่างผู้สาวก็มีแฟนใหม่
มันคืออะไร ของเกงมาคอ
เนาะ
ดูสิ มันไม่สวย
สวย
เดี๋ยวจะเห็นตรงนี้ไหมแต่ตรงนี้
ไม่เป็นไร
เสื้ออยู่ตรงนี้ต้องตัด
ตัดออกเยอะเลย
ตรงนี้
ครับ
ต้องตัดอีกทุกคน โอ้มันคืออะไรทุกคน
ใช่ครับใช่ถูกแล้ว
ว้าว
<laughs> ผู้สาวมาเต้
สิ